สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้มาในรุ่น Lambretta X สามร้อย SR นะครับ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันนะครับ พร้อมกับดูเอกสารสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ สวยๆ คุ้มๆ เลยฮะ กับ Lambretta X สามร้อย SR คันนี้นะฮะ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มือแรกนะครับ ผู้หญิงใช้นะฮะ ออกเงินสดศูนย์นะครับ ที่ศูนย์ Lambretta พระรามสี่นะฮะ เอกสารครบพร้อมโอนและทะเบียนครบนะครับ จดทะเบียนเรียบร้อยนะฮะ เช็คระยะที่ หนึ่งพัน โลเรียบร้อยนะครับ คู่มือสมุดรับประกันศูนย์ เช็คระยะอยู่ครบนะครับ ของแต่งเบื้องต้นคันนี้มีตะแกรงหลังนะครับ โลโก้ Lambretta ให้นะฮะ รถวิ่งแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย โลเท่านั้นนะครับ ท่านใดหา Lambretta คันนี้ผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสน นิดๆเท่านั้นนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ประมาณเกือบ ห้าหมื่น บาทนะฮะ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจรับแลกเทิร์นนะครับ สวยๆเลยฮะ ใหม่ๆเลยสภาพเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ รถมือสองริ้วรอยตามการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปมีบ้างนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ตัวนี้สติ๊กเกอร์นะครับยังอยู่เลยนะฮะ แกะโลโก้ยังติดอยู่เลย สวยๆเลยฮะ มาดูเลขไมล์กันนะครับ อ่า เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย โลนะครับ รถสวยวิ่งน้อยประหยัดกว่าออกรถใหม่หลายบาท เครื่องเดิมโรงงานนะครับ เดิมๆเลยฮะ สวยๆเลยแรงๆเลยสำหรับ X สามร้อย นะฮะ มาเทสระบบไฟกันนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าด้านขวา ไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้าย ดูชุดท้ายกันบ้างครับ ไฟท้ายสวยๆเลยฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกนะครับ อ่า หนึ่งดวงสองดวงติดครบเลยนะฮะ สำหรับ X สามร้อย นะครับ รุ่นนี้ไฟท้ายสวยมากนะครับ ระบบการใช้งานได้หมดนะครับ แตรใช้งานได้หมดเลย เปิดเบาะกันนะครับ ใต้เบาะนะครับ ฝาถังน้ำมัน สภาพรถใหม่ๆเลยฮะ คันนี้ มาดูเอกสารกันนะครับ box set นะครับ มาให้ครบเลยนะครับ กุญแจสำรองนะครับ ได้มาหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้รีโมท รีโมทพร้อมเคสนะครับรีโมทมีให้สองนะครับ box set นะฮะ ตัวนี้เป็นคู่มือรถนะครับ พร้อมสมุดรับประกันนะครับ คันนี้มีขัดสีเคลือบแก้วให้แล้วนะครับ จากร้านแถวพระรามสี่นะฮะ ก็เข้าตามระยะไปนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มืออีกหนึ่งเล่มนะครับสำหรับ X สามร้อย นะฮะ เช็คระยะที่ หนึ่งพัน โลจากศูนย์ Lambretta พระรามสี่เรียบร้อยนะครับ ล่าสุดผมเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ กับน้ำมันเฟืองท้ายลูกค้ารับรถไปใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าออกเงินสดอันนี้ดูให้ดูราคานะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย เงินสดศูนย์นะครับ จดทะเบียนเรียบร้อย คันนี้มีประกันภัยให้ด้วยนะครับ ประกันภัยจากบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับ เป็นประกันคุ้มครองเฉพาะภัยนะฮะ ก็คุ้มครองตัวรถนะครับ แล้วก็บุคคลภายนอกนะครับ ก็ดูตามกรมธรรม์ได้เลยนะฮะ ส่วนเล่มทะเบียนนะครับ ทะเบียนป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนเรียบร้อย ภาษีหมดปี หกแปด นะครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชื่อศูนย์ที่ลูกค้านำออกรถนะครับ ออกรถเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เดือนพฤษภาคมวันที่ สิบ นะครับ พรบนะครับ หมด หกแปด เช่นเดียวกันนะครับ ชุดโอนนะครับ มีครบนะครับ สำเนาบัตรมีครบ หนังสือมอบอำนาจมีครบ นะครับ มาดูหน้าจดทะเบียนกันนะครับ หน้าจดทะเบียนนะครับ ลูกค้าออกเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ นะฮะ ของพี่ผู้หญิงนะครับ ป้ายกรุงเทพ Lambretta รุ่น สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนมิถุนาหกหก นะฮะ Lambretta รุ่นนี้จดสีขาวตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี White Latte นะฮะ สีก็จะแพงกว่าสีธรรมดาทั่วไปนะครับ ท่านใดหา เอ็กซ์ สามร้อย แนะนำคันนี้เลยนะฮะ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ยินดี บริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ไอ ดี Line หรือเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ มีรุ่นไหนรับแลกเทิร์นนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Lambretta X สามร้อย เอส อาร์ ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกับ